จับตาเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนปี 68 เดือนกันยายนรอรุ้นคืบหน้าหรือไม่รายใหม่ตกหล่นรอเพียบ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 4 กันยายน 2568 แล้วก็เช่นเคย ทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้มาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ในส่วนของกลุ่มตกหล่นรวมไปถึงรายใหม่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ปี 2568 ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ก็เข้าเรื่องกันเลยสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ รายเก่ายังได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ส่วนรายใหม่ก็ทยอยสอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอีกเมื่อไหร่ เพราะก่อนหน้านี้นะคะ มีการแจ้งว่าเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เดือนมีนาคม 2568 ที่ผ่านมา หลังจากนั้นนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ออกมาประกาศเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด เพราะระบบยังเสร็จไม่ทันนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็จะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ปี 2568 นั้น การลงทะเบียนใหม่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมที่มีอยู่แล้วประมาณ 14.5 ล้านคนนะคะ ก็ กลุ่มนี้นะคะแน่นอนถึงจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ แต่ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะกลุ่มรายเก่าทุกท่านนะคะ จะมีการนำรายชื่อของท่านนะคะ ไปคัดกรองคุณสมบัติโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าท่านยังตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขอยู่นะคะ ก็จะได้รับสิทธิต่อเนื่องค่ะ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่แต่อย่างใดนะคะ ส่วนกลุ่มรายใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์นะคะ หรือกลุ่มที่ตกหล่นจากการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 ซึ่ง 2 กลุ่มนี้นะคะก็รอนะคะการเปิดลงทะเบียนจากทางกระทรวงการคลังว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะคะ กลุ่มรายใหม่ทุกท่านที่ไม่เคยได้รับสิทธิมาก่อนนะคะซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนอยู่ที่ 10 ล้านคนค่ะรวมถึงกลุ่มตกหล่นจากปี 2565 ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนแต่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามเกณฑ์กลุ่มนี้จะต้องดำเนินการลงทะเบียนผ่านช่องทางที่รัฐบาลกำหนดและต้องเข้าเงื่อนไขใหม่ด้วยนะคะทั้งนี้นะคะกระทรวงคลังยังอยู่ในระหว่างการจัดเตรียมระบบการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2568 รอบใหม่ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนะคะโดยทางกระทรวงการคลังแจ้งว่าคาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนกันยายน 2568 นี้ ดังนั้นนะคะบัตรเดิมจะยังคงได้รับการช่วยเหลือเช่นเดิมอย่างต่อเนื่องนะคะ และก็ไม่มีการทบทวนหรือยกเลิกสิทธิประโยชน์แต่อย่างใดนะคะจนกว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะถ้าท่านไม่ตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์เป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ทราบนะคะในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มผู้มีรายได้น้อยบางท่านนะคะไม่เข้าถึงนะคะโซเชียลนะคะซึ่งก็ไม่ทราบวันเปิดให้ลงทะเบียนรวมไปถึงหมดเขตเมื่อไหร่นะคะก็เป็นกลุ่มตกหล่นที่ไม่สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ในปี 2565 ที่ผ่านมานะคะซึ่งเห็นได้ชัดจากการแจกเงิน คนละ 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะกลุ่มแรกเลยที่ได้ก็คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกับกลุ่มผู้พิการนั่นเองนะคะณตอนนั้นนะคะก็ได้มีการสำรวจนะคะในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยจริงๆนะคะซึ่งก็ไม่ได้รับเงินหมื่นเพราะว่าไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะและก็ให้ข้อมูลว่าไม่ทราบนะคะว่าลงทะเบียนที่ไหนลงทะเบียนอย่างไรนั่นเองค่ะณตอนนี้นะคะจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่แล้วนะคะก็อยากให้กลุ่มนี้นะคะได้เกาะติดตามวิธีการเปิดลงทะเบียนนะคะรวมไปถึงวันหมดเขตนะคะก็ไม่อยากให้พลาดสิทธิเพราะส่วนมากนะคะการแจกเงินจากทางรัฐบาลการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะที่ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางด้วยนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือกลุ่มผู้พิการนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ทางรัฐบาลดูแลมาอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินเบี้ยผู้สูงอายุหรือเงินเบี้ยผู้พิการเงินช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะให้กลุ่มนี้ได้มีเงินช่วยเหลือตัวเองนะคะลดค่าครองชีพค่ะแน่นอนนะคะคอยติดตามกันไว้นะคะทางช่องจะมาคอยอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมในทุกๆปีนะคะถ้ามีความเคลื่อนไหวความคืบหน้า ว่าเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเมื่อรันสิ้นปีงบประมาณนี้ไหมนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 รอบก่อนนั้นก็เปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนะคะ ก็เป็นช่วงที่ให้เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ จะเปิดในเดือนกันยายนเหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรคอยติดตามกันไว้ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ รวมไปถึงถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน โดยเฉพาะใครนะคะที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะคะ หรือผู้พิการนะคะที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้นะคะ กลุ่มนี้ก็ต้องดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ จะได้ไม่ตกหล่นนะคะ มีสิทธิ์ในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสารขอบคุณทุกคำถามนะคะ และความคิดเห็นที่คอมเมนต์กันมานะคะสำหรับวันนี้อัปเดตไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ